บอกแล้วบอกแล้วถ้าออฟมาด้วยอ่ะออฟจะเป็นยังไงบอกแล้ว <laughs> บอกแล้วไงดีนะที่ออฟขึ้นมาช่วงตอนจบ ไม่ได้ขึ้นมาร้องด้วยตลอดไม่งั้นนะออฟเละ คือทุกคนบอกเลยเมื่อคืนนี้ นุกอ่อนอัวแล้วเดินตามตลอดไม่รู้อะไรกลัวหายหรือยังไงก็ไม่รู้ จริงนะใครดูคอนเมื่อคืนนี้เข้ามาคอมเมนต์ได้เลย คือเดินตามตลอดเป็นอะไรเป็นอะไรพ่อ กลัวหายเหรอมันก็มีอยู่แค่นั้นแหละ เห็นกันอยู่ครับ แล้วก็แบบนุกเขาสไตล์แบบชอบให้ปายเป็นผู้นำเต้นน่ะ ปายเต้นแบบไหนเขาเต้นตามหมดอ่ะ อะไรของเขาก็ไม่รู้ คนติดเพื่อน ปายคือแม่เหล็ก ดูดคนเดียวจ้ะดูดคนเดียวคนอื่นเขาไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกดูดคนเดียว แสบแกงน้องออฟด้วย น้องออฟก็แบบ สงสารออฟอยู่ ออฟเอ้ยออฟควรจะชินได้แล้วล่ะออฟคงชินแล้วล่ะแต่มันก็แบบ ก็เหมือนจะไม่ชินอะไรอย่างนี้ทุกคน น่ารักมากทั้ง3คนเลย
เพลงนี้เป็นเพลงที่เมื่อยเมื่อยเลย เจ้าชายพูดหน่อยเธอเจ้าชายพูดกับพวกเขาเลย ข้าเหนื่อยแล้ว
สหายเอ๋ย
ว่ายังไงพระเจ้าค่ะ
ไหนๆแล้วพวกเจ้าก็พาเจ้าหมูอุดอุดมาที่เมืองข้าแล้ว
เขาเล่นอะไรกันวะ
เจ้า
นี่ท่านอย่าพูดอย่าว่านะ ว่าจะให้ท่านอามาตย์อ๊อฟ
อามา
ลำลิเก
เขาเล่นลิเกกันแล้วเหรอช่วงวันนี้
ข้าว่า
ลิเกมันว่าไงวะ นี่เจ้า ลิเกมันวางเลยโอ้ยมีฉากลิเกอีก
นี่เจ้า
อ๋อนี่เจ้าชายใช่ไหม
ใช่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 
อันนี้เป็นอะไร
ข้าเป็นอมาตย์ของเจ้าชาย
โอ้ ฉันเดินทางมาจากเมืองศรีสัชนาลัย
เฮ้ยอมาตย์
เคยดูผ่านๆลิเกกับพวกศรีสัชนา
นี่มันคือกบฏมาแต่เมืองฝรั่งจับตัวมัน
จะ
อ๋อผม
ฮะ
อ้าวจะเข้าบทต่อสู้เหรอ
เขาเลี้ยวแทะ แน่ใจหรือเปล่า ท่าน องค์ชาย กบฏเอ๋ยฆ่ามันซะ พี่เขาอยู่ที่มึงมันไม่ส่งบทให้กูเลย
ชะเอิงเอิงเอย
ไม่สิล่ำเธอเด้อ อันนั้นมันถอย
อ้าวเหรอ
จะเออเออเงยจะเออเออเงยพี่จะบอกให้เจ้าฟังนะคนดีพี่เป็นคนอับปีสีจังไรเอ้า
เอ้าทำไมพูดงั้นล่ะ
มันของจอง
อ๋อ มันเป็นความในใจของผมเลยนะ
สัตว์เอ้ย จะเออเออเงยเออเออเงย จะเออเออเงยเออเออเงยที่จะบอกให้ฟังนะคนดีพี่เป็นคนที่แสนดีในชีวิตเธอ
ชะเอิงเอยชะเอิงเอยชะเอิงเอยละชะเอิงเอยพี่จะบอกให้ฟังนะคนดีพี่จะมีแต่น้องคนนี้ในใจคนเดียว เอยชะเอิงเอย
เอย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 
เอาไหม
ชะเออเออเอยเออเอยเอย
เออเออ
ชะเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอยเอิงเอยเอย ชะเอิงเอิงเอยเอิง
กูฉีไม่ฟาดหัวมึงเด้
ใจเย็นๆก่อนท่านพี่
โอ้ขอโทษ
ใจเย็นๆก่อน
บอกมันคือเขาจะเออเออเออจะเออเออพี่จะบอกให้จะฟังนะคนดีแล้วก็ต่อเขาจะของไป
ชะเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยชะเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยพี่จะบอกให้ฟังนะคนดีว่าพี่ชอบสี
ชอบ
ชอบยังก่อเพื่อน
ว่าพี่ชอบ หนู นะเอิงเอย
มันบ่ได้มันบ่ข่าวหนูบ่ข่าว
มันต้องว่าไงอ่ะ
หามเอ้ย
เอ้า
หาเอ้ย
เอ้า มันมาบทไหนอีกดิ
เจอเอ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 ้ยพี่จะบอกให้เจะฟังนะคนดีอ่ะต่อไปนี้พี่จะร้องเพลงเสี่ยวให้ทุกคนว่าโอ้บ่เขาอะ
ได้อยู่
มึงลองจบให้มันขึ้นอันนี้แล้วขึ้นเลยอ้าว
หมายถึง
ความคนแต่งเพลงมึงหัวเร็วอยู่ขึ้นเพลงเสี่ยวแต่ว่าต่อเข้าไป
แม่นย้อนแนวอ่ะ <laughs> ย้อนเข้ามาเร็ว เอามาวะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
มาวะ
จะเอิงเอิงเอยเอิงเอิงเอยจะเอิงเอิงเอยเอิงเอยเอยพี่จะบอกให้ฟังว่าพี่ชอบขี่ตั๊กแตนเอย
เจอ สองรอบ
เขาชอบขี่ตั๊กแตนแค่นั้นแหละ คิดตั้งนานอ่ะ
เอาสิ เอาไม้ฟาดหัวกูดู
ใจเย็นท่านพี่ คิดขึ้นเสียวเหรอ พี่จะบอกให้ฟังนะคนดี
ถึงพี่จะเป็นคนเปรี้ยวแต่ก็เสียวว้าย
พี่จะบอก ให้ฟังนะ
ถึงพี่เป็นคนทำเหี่ยว
ไปเบนั้นอีก พี่จะบอกให้ฟังนะคนดี พี่ไม่เคยเปล่าเปลี่ยวเพราะมีเสี่ยวอยู่ในใจ
พี่เป็นคน นะคนดี
พี่เป็นคนเฮฮานะคนดี
พี่คนเฮฮานะคนดี
ฮานะคนดีเพราะว่าพี่มีเสี่ยว นั่น
เอางี้ คำใครคำมันร้องพร้อมกันจบท่อนปั๊บขึ้นเสี่ยวเลยนะ คำใครคำมันนะ
เละเทะไปใหญ่ทีนี้
อ้าว จะเออเออเงยเออเออเงยจะเออเออเงยเออเออเงยถ้าพี่จะเป็นหนีเที่ยวแล้วไม่เข้าเขาเป็นเสี่ยวไปเล
เอา อาจจะ บอกให้รู้คนดีเพื่อจะเบิกร้องเพลงเสี่ยวให้เจ้าฟัง
ย